สวัสดีครับทุกคนนี่ใครนะครับสายสกินแคร์นะครับแบรนด์เนมนะครับโค้ชบีมาเจอแหล่งลับราคาส่งนะครับผมที่ประเทศจีนนะครับน้ำตบ LAMER ครับผมใน Shop เจ็ดพันสองร้อย ที่นี่เหลือ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมใครนะครับผมอยากรับเครื่องสำอาง counter brand แบบนี้ไปขายที่เมืองไทยนะครับผมโค้ชบีเจอแหล่งลับต้นทุนถูกแล้วที่สำคัญของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะครับน้ำตบ LAMER ที่คนไทยเขาฮิตๆกันนะครับขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับในช็อปไทยขาย เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับแต่ที่นี่ครับขาย สี่พันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถรับไปบวกกำไรขายต่อได้เลย ไม่ว่าคุณจะขายออนไลน์ไลฟ์สดขายนะครับผมคุณกำไรเห็นเห็นแน่นอนแล้วที่สำคัญนะครับความต้องการของตลาดสูงมากๆเลยทีเดียว หรืออย่างลังโคมนี่นะครับนี่นี่นี่ถูกกว่าในช็อป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใครสายสกินแคร์ counter brand นะครับเอาไปไลฟ์สดขายนะขายโคตรดีเลยจริง ๆ เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นี่คือช็อปโกดังขายส่ง counter brand นะครับราคาถูกกว่าในช็อปไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าอยากเอาไปไลฟ์สดขายเอาไปขายออนไลน์นะครับคุณต้องมาที่นี่เลย ถ้าคุณอยากมาที่นี่นะครับแต่มาไม่เป็นนะครับโค้ชบีพาคุณมาได้นะครับรอบต่อไปโค้ชบีจะจัดเมื่อไหร่นะครับให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยแล้วที่สำคัญนะครับโค้ชบีรับจำกัดจำนวนนะครับผมไม่ได้พาใครหน้าไหนก็มาได้นะครับผมต้องคนที่พร้อมมากับเดินทางจริงๆกับโค้ชบีเท่านั้นนะครับผม
ดีมากเลยค่ะ มันเหมือนแบบว่าเราได้รู้อะไรเยอะขึ้น เสื้อผ้าที่เรามาดูเยอะมากๆเลยอะค่ะ เลือกไม่ถูกเลย โค้ชก็ให้ความรู้เรื่องผ้าว่าเราจะต้องไปตรงไหนอะไรยังไงแบบเนี้ยค่ะ
ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนที่กำลังตัดสินใจอะค่ะว่าอยากจะสร้างแบรนด์ของตัวเอง ซึ่งให้เป็นแบรนด์ที่ยั่งยืนนะคะก็อยากแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชบีเพราะว่าเรียนกับผู้มีประสบการณ์ตรงนะคะยังไงก็ไม่เสียเวลาเปล่าแน่นอนค่ะ
ถ้าสนใจนะครับอยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลย และการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad Facebook นะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์